กูเป็นคนจับให้มึงเอาไปเฮ็ดใต้ลาง
เออขอบใจหลายๆที่อุตส่าห์จับให้เฮาไว้ โอ้ยนางเอกข้างโคกเอ้ย มึงเอาอย่างมาเบามึงเอาอย่างมาว่าเฮ้อ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องขึ้นมาเวทีแล้วสิเข้าใจผิดว่ากูเนี่ย
สีหมาวะตี
เออไว้ เบ้าไปทั่วทิศทั่วแดน
เขาออกข้างมือแรกอีหยังทางกูเรียกออกกับบัดนี้เอาเขาออกฮอดตกงานกูจะตายขึ้นมึงกิน
หมากับหมาตาบอดพี่น้องเอ้ย โอ้ยหัวขวนยังมาหัวเป็นตาแสบตานัวเถอะเนาะ
ถามกูตั้งเพิ่งมาจากไอ้คนบ่นี่ถามบ่
เออสี่
เนี่ย
เฮ็ดจังสี่นี่พี่น้องมานั่งเบิ่งหลายๆมาตกสวรรค์ภูมิก็มีมึงบ่ได้อายติ
แต่จากอายุจากอายพี่น้องจากฟังอยู่
มึงคือกล้าเฮ็ด
เงินบังคับ กูว่าก็เล่นดอกแต่ว่าปืนนี่ฮะเต็มกระเป๋ากูเลยเด้อนี่
มึงมองหาพ่อมึงติ
มึงเชื่อพระหยังสั่น
เอากูเป็นโจร โจรต้องเข้มแข็งบึกบึนมึงเข้าใจบ่ล่ะ <laughs> กูเป็นโจรกูต้องเว้าดังๆถ้ากูว่าค่อยๆคนสิย่านกูได้จังไดทุกมึงใส่กูว่าข้าคือโจร
โอ้ยแต่โจรเสียงมันเป็นประหยัดแม่มึงดอก
เดี๋ยวพระเอกเดี๋ยวรางวัลก่อนครับผม
คือใส่
โอ้นี่ละครูแข้งเปียสุริศักดิ์ <laughs> ขอบคุณครับแม่ ให้มันอยู่ที่นางเอกผู้อายปานนั้น
ไปหามาแข่งกับกูหลงมาล่ำขอนแก่นมาถึงงานทำกูเลยนี่
ขอบคุณแม่น้อยแม่เพนนะครับ
ขอบคุณแม่เด้อ ไอ้ยังก็จะปังจับมือตี โอ้ยบาสนากูสมแดงสิล่ะเนาะ
โอ้ย เสียเอ้ย
เฮ้
อ้ายว่าจะเป่าไปเถอะน้อง
เป็นจังไหนน้อง
อันนี้ก็คือสิเมนให้ทั้งพระเอกนางเอกเนาะครับอย่าควบผู้เดียวครับมันผิดพลาดครับผม นั่นเห็นบอกกันผมลงมาต้องจกให้ทั้งสองคนขอบคุณครับ
เมืองโลดลักษณะการให้นี่แบ่ง20ก็แบ่ง100นี่ ผู้ใดตาหักก็กันไปให้หลายก็นั่น อันนี้กูก็ไม่อยากพาพี่ไปหาคนดอก
โอ้อีเป็นตาหักไง
ว่าตาหักกันไหนน้องได้ไหมผมกูคือหยังนี่
แม่แล้วผมขอเงินมึง
ว่าตีผมมาขวดนึกกูนี่แล้วล่ะ
ข้าพเจ้านี่คือโจร โจรโจรผู้ไม่เคยปราณีใคร
ตัวฉันนี่เป็นนางเอกที่ไม่เคยญาติผู้ใด
คิดจะฆ่าผู้ใดก็ต้องฆ่าให้ได้
ลองมาขาก็แม่ขนุไม่อยากกูปาดพวกใคร
อ้าวเว้าอยู่นี่พ่อน้องนางนี่เว้ากระทบไผ
ไม่ได้ว่ากระทบไผ่แล้วไม่ผิดใจใจ
บ่ท่านโดนบ่ท่านโดนอีหาเนี่ยก็ติดตีนกูจนได้
ลองมึงแม่มึงคิดว่าตีนมึงไง
สงสัยอีแห้งแหบพระนี่จะหาเรื่องจะถือตีนมักหาอะไร <laughs> อีห่ามึงเอ้ย มึงสิล้มสิลุกมึงเอาในตีนสินมึงน่ะนะ
เป็นอย่าง
ใครหำมึงออก
ให้หำบันพอมึงสิ วัดลูกกูอ่ะ
หมดลูกยังไม่จะออกคักออกแน่เท่
มันยัง
กูบอกแล้วว่าอย่าดำหน้าแกน
เดี๋ยว อีหยังดอกอีหยังนี่ เห็นว่ากูเป็นพิจารณาเพราะเต้าดอกไม้ดอกไม้ไม่กูนี่บัดนี้ มีแต่ดอกไม้ติเงินบ่มีติ ถ้ามาเก็บดอกไม้ถ้ามาเก็บที่บ้านพักก็คือแต่ดอกดาวเลี้ยงคือนี่แหม
ขอพูดจากใจศิลปินนะครับเด้อพวกผมเป็นหมอลำนะครับ
ค่ะ
คันเสียวให้นี่ผมกับเจซี่นี่ขอเป็นเงินสดจากดอกไม้จากได้สิไปหาซื้อเอาเองดอกครับ
ค่ะ จอดที่แยกไฟแดงให้พ่อนะคะดอกไม้ค่ะ
สี่แยกไฟแดงบรรทุมเป็นขายปืนก็อยากครับผม <laughs> เบาเหล่นดูสิดอกว่า
ก็วิธีนี่แหละค่ะ
รักษาหนาพอไปแน่
มึงต้องสอนกูเอาอีปอบมึง ถ้าพ่อดอกไม้ให้มึงกัดเขาได้หล่ะเสียเย่เสียเย่กูแบบเสียพูด
กัดหมายถึงว่ามือที่พอเบียบพอมาเบิ้งเท่านั้นมึงเข้าใจบ่ล่ะ นี่โมลาน้องพี โมลาเอ้ย ตั้งแต่ฤาษีมอบพระองค์ให้กับเสด็จพีเนี่ย เสด็จพีถือพระองค์กลางโดงกลางป่าพีก็เปิดบอกพระองค์บอก นึกว่าเป็นโมลาที่สวยสดงดงามพอเปิดออกมาแล้วโอ้อนิจจังอนิจจา โมลาจังไหนสมาคือหมาถือรถเหยียบแต่ฮะนี่พี่น้อง เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังหมูใส่สุดไปจังสัน จักผู้ขาจะนอนน้ำมันได้โดยวิธีใด โมลามีความสุขดีไหมที่มาอยู่นับเสด็จพีเนี่ยน้องเหรอบอกพี่มาตรงๆดู โมลาเอ้ย อีโม กูถามมึงหลายครั้งมึงไม่ได้ยินติเหรอ
ผู้ใด
มึงนั่นแม่
กูนี่ โมลา
โมลา
โมลาพอมึงติ
ไม่หยังสั่นโอ้ พี่ลืมคำกองน้องพี่ คำกองเนี่ยไม่ทองเลยจังเดือนเดียวดีน้องฮะใกล้จะถึงกำหนดคลอด
คำกวางมาจากไหนอีก มาจื้อมาจับในสมองมึงมันแหม่
น้องพี่ก็ลืมไปสนองหน่อยเรื่องงามของพี่
โน่นว่าแม่มาทะเย
พี่คือว่า
มันบ่ถือบ่จื้อเตี๋ยวนี่ไปคือสอนกันมาอยู่ปั๊มปั๊มแท้
เอา
มึงเป็นยังต้องกูใส่กำลังแท้ กูใส่กำลังแท้มึงบ่จื้อบ่จำจักเกียดี จื้อบ่จำบ่
อุทัยเทวีน้องพี่
เพคะเสด็จพี่
บ่ได้แท้มันคือขี้ขันขากนี่เอง สัมพอข่อยเว้าไปใส่มันก็มาตอบบ่เว้านำข่อย
เตือนให้กูไพ่รอกันเลยนะขี่กันค่ะเจ้าว่าแล้วกูยาน แต่กูได้ยินเสียงกูขนชิงลุกอยู่
แล้วพอน้องนางใส่พี่เดินมาเยี่ยงใดเหรอ
อุทัยเทวีเพคะ
จุนมณีอยู่ยังนี่หนแห้งวังสถานที่ขอถามพระน้องนาง ก็ได้เลียนแบบไทเลอร์ มึงหัวหาแม่มึงติ
เอาปั๊บกูของกูเนาะใครตลกปั๊บหัวเขาก็ตายวัดบ้านตีหาจีมึง นั่งนี่ไม่มาหัวกันก็ลำบากทำไม
เอากับฟังพี่ถามก่อน
ตั้งหาเล่นเพชรแหละ มันเห็นกูเล่นมันเลยหัวหมานั่นแหละ คนแท้ๆก็ได้จะมาหัวกูก็จะเงินปวดหัวเราไปเนี่ยปะนี่แหละ
เอาซีไอ้เว้าดีๆได้ซี
เออน้องเขาดีแต่ละไอ้เอ้ย
ฟังความหมายก่อนแต่ปัจจุบันภาคย้ำซ้อมตลกเอินซ้อมย้ำใดดากูย้ำนั้น
แต่ก็พวกกูว่าหาพร้อมตีสามมันจะไปซ้อมเพื่อน เขาซ้อมย่ำมือเช้าแต่โลกเขาซ้อมย่ำมือเช้า
ออกว่าหน้าเวทีญาติโกโหติกาแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นมาหลายให้เกียรติเพิ่นในยามากะตายหน้าเวทีจังซี่ ไอ้เว้าหยังต้องฟังไอ้เดซี
จ้า
มึงจะมาสอดได้สอดดีให้ว่าตามศาสตร์แต่มึงมาสอดปานนี้มึงคือบ่เมียไปตามศาสตร์ถ่ายอยู่เฮียนพุ่น
โอ้ยกับทำจากรถจะเป็นรับหาพ่อมึงตี
เอากูเว้าดีๆซ้ำนี่มึงคือเถียงคักเถียงแง่แท้ สู้ไปยังกับกูกันแท้สู้สมาพดมาพวกกันเหรอให้กูถามมึงดูคือกดดันแท้ กูไม่อยากเป็นผู้ชายกับบังคับให้กูเขียนหนวดเขียนเข้ามึงมา
เฮ็ดให้กูเฮ็ดให้กูติเฮ็ดให้กูติ ท่านกูบอกหยังก็ต้องเสียฟังกู มึงมาอยู่นี่ย้อนไผย้อนกูบ่มึงจะมาย้อนไปมึงจะมาย้อนไป มึงอย่าแย่งกับกูนะ กูที่ทอดดูมึงเห็ดของชอบกินอันนี้ได้ห่านี่
โอ้ ไอ้ครับ ไอ้ซีครับ เพิ่นให้เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเนาะ
เออ
เป็นผู้ชายก็ต้องเป็นเขียนหนวดก็ต้องเขียน
เออ เออ
บ่คือผู้ลางคนที่ห่วงแต่สวยแต่งาม
มึงเห็นบ่นี่หาพ่อลูกกูไปบอกกูว่ากูเป็นกระเทยนี่พวกลูกกับเมียกูที่ไหนพ่อกับเมียกูเสียขายคนบ่
มื้อนี้พระน้องนางของพี่เสลาเฮ็ดเลเลหล่อนที่เดินทางจรลีไปทางใดพี่จุลมณีอยากจะทราบ
ก็ทักซี่น้ำเงินไม่คือเสด็จพี่ไหมคะโอ้กูปวดขาแต่น้องบัดนี้
เว้าดีๆเว้าดีๆให้เพิ่นฟังรู้เรื่อง
ฟังหมูเรียกกันว่างตั้งกันในตัวเดียวนี่เมื่อตั้งใจฟังแต่กูเบาอยู่นี่ที คือทักซี่เนี่ยเป็นเสด็จพี่ไหมคะ
ว่าจังใด
ก็ตอนนั่งมาอยู่กับเสด็จพี่นี่อยู่อื่นจากขัดแค่จะมาพี่น้องต้อยเบิดสิคะ เขาก็ไม่ได้กินน้ำจานกินแต่ใต้ยุ่งไล่กันจ่อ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 หัวเมียมันกูตั้งใจเกีย ว่าน้องในยักษ์เป็นใครหรอกเสด็จเป็นเสด็จพี่ก็นั่งเดี๋ยวเสด็จทางไกลไปหาผู้บ่าวอยู่ทางไกลเป็นเสด็จพี่
โอ้ยได้ดูหม้อฟังเอาพี่น้องเอ้ย โอ้แสดงว่าพระน้องนางของพี่เนี่ยจะเดินทางกะลีไปหาผู้บ่าวผู้เพี้ยวที่นัดหมายกันไว้
จริง
มึงนี่วันทองสองใจเสียเหลือเกิน
ขอบคุณที่ชม
พี่บ่ว่าดอกน้องเลยแต่ว่าการจะไปหาผู้สอนร้อนซ้ายมันต้องมีเงินค้ำกำเกี่ยวผู้บ่าวผู้เพี้ยวสมัยสมุนีถ้าไม่มีเงินเขาจะไม่คุยด้วยโดยเด็ดขาด
โอ้ ต้องกลับเมียไปขายหน้าสะกอนบ่คือจังไหนนี่
บ่จำเป็น
เฮ็ดจังไหนไปคะเสด็จพี่
พี่สิพาน้องเนี่ยออกปล้น
ฮะ
เพราะว่าพี่เนี่ยถนัดเหลือเกินเรื่องปล้นเนี่ย
โอ้ยน่ากลัว